จุงกิบอกก่อนว่ามีเรื่องมาเล่านะจ๊ะ
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี
ช่วยให้ปากสะอาด
ช่วยลดคราบฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
พวกเราแนะนำเทพไทยครับ
ยาเพียแคม
ยาเพียแคม
ยาเพียแคม ยาเพียแคม
ยาเพียแคม
ครีมทาถูนวดปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกหลังออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาไอยาเพียแคมของนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
รายการนี้เหมาะสำหรับนักช็อปทุกเพศทุกวัยช็อปมันเนียได้ของถูกใจจะสั่งทางไหนก็สะดวกไม่ว่าจะเป็นช็อปผ่านไลน์ช็อปง่ายแถมได้ point หรือว่าจะช็อปผ่านเว็บก็ช็อปได้สนุก ครบทุกความต้องการกับสินค้ามากมายหลายหมวดหมู่ที่การันตีคุณภาพโดย MCOT ให้คุณได้เลือกช็อปในราคาสุดคุ้มได้ตลอด 24 ชั่วโมง สะดวกซื้อสนุกช็อปที่ช็อปมันเนีย
แม่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาพิเศษ คือพลังของการยิ้มสู้ไม่เคยถอย
สนับสนุนโดยเยลลี่ปีโป้เจนไหนยังไงก็ปีโป้ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว UOB Right by you
ขอแนะนำเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อมอาปาเช่ I love อาปาเช่